ครับผมเขาชิดปากแปรนะครับผม
กองหนุนครับกองหนุน
นะ เจ้าเจ้าอยู่ซื้อรถเจ้าอยู่ซื้อเจ้ายังถือว่าอยู่
กองหนุน
เจ้าอย่าเว้าดูอยู่ซื่อๆเออ
ถึกแสนบ่พ่ออยู่บ่
เจ้ายังบ่พอใจอีกบ่ฮะ
เอาอีกอยู่ตี
เจ้ายังบ่พออีกบ่
เศร้าก็ถือบ่พ่ออยู่บ่
เออ เจ้ายังบ่พออยู่ซื้อดำหน้าไป
ถึกซุมือติ
เออ
เศร้ามาย่ำไหนเด้งไป
ผู้ใดอยากแขวนไผก็สร้างบ่ต้องส่งมาให้ข่อยเบิ่งพี่น้อง ถ้ารับบ่ได้ก็ผู้ใดถือแขนก็ไปผูกคอตายโลด
อืม
มัวแต่เว้าเรื่องคนอื่นเนาะค่ะเนาะ
ตอนนี้ก็มาให้กำลังใจนะ
ไม่กำลังใจ เอาบอลมาดำหน้าติวะน่ะ
เอามาจนเบิดแล้วค่ะเพิ่นดับอันเพิ่นลกว่าท่านเหรอ
อืม
ดำไว้โพด
คิดเวลาบังมา
ดำซ่าๆเนี่ยเขาว่า
เล่นบ่แล้ว
ใช้หมกเมา
หรือ
ที่ของเมาที่นี่
งาน
เดี๋ยวเราไปให้กำลังใจขอบสนาม
เพิ่นว่าให้กำลังใจขอบสนามแม่เนาะ
โหคือไปขอบสนามมาเลยหนูหนูคือไปขอบสนามมาเลยหนู
เพิ่นว่าให้กำลัง
เหยียบต้นเขาเพิ่นหนูโอ้ยเฮ็ดจังไหนหนูหนูคือไปให้กำลังใจไก่ไทหนู
เบรกบ่อยู่
เบรกบ่อยู่อีก
โอ้
กำลังใจขอบสนามเนาะ
ปวดแล้ว
เดี๋ยวเจ้าหยุดเจ้าอย่ามาที่ไก่ข่อย เจ้าหยุดเดี๋ยวนี้เอาไปนุไปไปไปเคลียร์กัน
ให้กำลังใจขอบสนามค่ะพี่น้อง
ไปเคลียร์กัน
อารมณ์อยู่ว่ามันถือมือ
กันกันนั่งเลย
เดี๋ยวทั้งทั้งนั้นเป็นขีดตรงเด้อข้างทั้งคันแท้ขีนแห่ได้หัวหน้า
เสียดขาข่อยว่ะ
มันยังเสียดขา
ตม
มันมืดแล้วบัดนี้
อ้าวแล้วที่แล้วตันทาง
ดำบ่เป็น
แต่ทางแล้วบ่
เบิ่งดูเห็นของข่อยบ่
เอา
คือแน่บ่
มันจังไดของเจ้า
มันมืด
มันมืดแล้วมันอันนี้แสงจักเห็นภาพบ่ของข่อยผมว่าเห็นหยัง
เอ้า มีดญี่ปุ่นบ่ มีดญี่ปุ่นนั่นล่ะ
มันอยู่มาซื่อๆมันบ่ได้ตัดนะ
บ่ตัดมา
พอว่าต้อยออกมาจากโฮมแน่
เฟียโฮมอยู่หั่นล่ะ
เรียก
เนี่ยใจเย็นนุ
ไปไป
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
ขอยังลงมาแล้วว่าต้องย่าน
สิลงอยู่เออสิลงอยู่
ขอยังลง
สิลงอยู่สิลงอยู่
ขอยังลงเหรอ
เอาอันอันเอาเอาให้นะแปดนาทีสิลงไปดำหน้าแล้ว
บอบอ
เออเอาไปพูดก็ได้วะ
ไปสิไป
เออหนุนี่นี่นะใส่แน่ก็บ่ได้เด้เพิ่นนี่แหม
ไม่ใช่ได้
โอ้ให้เพิ่นใส่แน่ก็บ่ได้
ทีที
โอ้กี่ที่เนาะโตน
ปลาปลาปลาลูกกบปลา
กี่ตัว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 
ปลาบอนปลาบอนปลาบอนอีหลี
มึง
ปลาคอบ่กบบ่
ปลาเว้ย เอากบ
กบหน่อยโอ้หลายแท้ข่อยปั่นเมื่อวานน่ะข่อยบ่ได้จอดคูบแต่ตัวบิดแล้วละเก็บ
เกิดข่อยเฮีย
ลุงเจอปลาปลาคอน้อยนะฮะพี่น้อง
สองตัวกับปลาคอ
กบกบกบ
แต่ว่าได้ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งบ่เห็นมันตายคู่ข้างล่างเช้า
เอาเอาอย่างจังไรมาเบาเนาะ
อ๋อบ่บ่บ่เป็นหยังครับผม
โอ้ลงอีหลีติลูกพี่
เอาลงหุ่นแล้วไปซอยเพิ่นตัวกะ
โอ้เอาเกิดขึ้นเอ้ยส่งมาบลูดขึ้นได้บ่
บ่บ่บ่ทหารเรือทหารเรือ
โอ้ย
โอ้
มักน้ำนี่ดอก
ทหารเรือได้ดินะ
พอรอนะฮะ
มาจากสัตหีบนะครับ
พอรอ โอ้ใจเย็นครับใจเย็นครับ
ชุดปฏิบัติการพิเศษ
อย่าถอย อย่าถอย อย่าถอย
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
อย่าถอย
ผมว่าแล้ว เดี๋ยวครับ โอ้ย โอ้ยเนาะโอ้ย เต็มเต็มเลยโดนทุกครับ
รู้สึกว่า
เนี่ยครับ
ใจขึ้นนะ <laughs> วันนี้
ใส่แหน่แจนี่
เต็มใจ
หนูอย่าสั่งหนูเราอย่าบอกลงไปเองเนี่ยหนู
โอ
บ่มันอันนี้แนะนำตัวตัวตัวนี้
้ บอกมุมมีบ่อุ๊ยเดี๋ยว ตรงนี้มีลวดหนามด้วยครับระวังเด้ออย่าเหยียบเด้อลวดหนาม
ไหนพี่
นี่เด้เส้นลวดหนามนี่
อ๋อสวนสวนยางเพื่อน
มีหนูว่ะเฮ้ย
อย่าเหยียบเด้อ
สวนยางเพื่อน
เดี๋ยวหนูไม่ได้กินแถวแจหน้าน่ะ
โอ้
นี่ไหมมองมุมนี่ไหมนี่
กองกินเบิด
นั่นดิแก้ว
ได้ปะ
อยู่แล้วครับ
เฮ้ย
ร้อย
อยู่แล้วอยู่แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเรียบร้อยเอ้ยปาปาปา
เฮ้ยเฮ้ย
อยู่แล้ว
มาคว้ามาคว้า
เฮ้ยปลาคอใหญ่
หมดแล้ว
โอ
เรียบร้อ้ย เรียบร้อยแล้ว
ย
ปล่อยไว้ปล่อยไว้
ปล่อยปล่อยไปปล่อยปล่อย
ไป
แต่ว่าข่อยนี่ติละ
เต็มเต็ม
ยังอ้าวไปโดนยังอ่ะ
เต็มเต็มๆเลยอ่ะ
โดนยังอ่ะ
โอ้โห อยู่รัศมีพอดี
โอ้ยประคอหน่อยเนาะโดดย่อยหรอวะนี่
เออ
อืม
เฮ้ยหยา
ฮึ
คือมีแต่ข่อยแน่ว่ะหินแห่เด้ออยู่เรื่องบกนี่นะ
เฮ้ยคำเว้าเขาเลยนัวเมื่อกี้
โอ้ยก็เลียนแบบเจ้าแล้วเนาะแต่ว่าจิใช่เจ้านี่ละคนแรก
บ้าเขาบ่ได้เฮ็ดหยังเด้
บ่
เขาดำนาซื่อ
ไปไหนไปขนกล้าเขา
บ่เป็นมีดอยู่บ่
ฮะ
ลกอยู่บ่
เป็นมีดบ่
เพิ่นลกบ่ท่าน
บ่
มีพี่อดิศรอยู่พี่อดิศร
เย่
อืม
รอเสียบแต่ไม้มา
standby อยู่เนาะ
ใช่ผมมาสองเที่ยวเนี่ยมันเขาลกบ่ท่าน
อ่ะตัวนี้คือใหญ่ไว้เถอะวะ
ดำเมื่อวาน
เขาเหือ
อ๋อ
มันหล่นแต่เขาเจ้าเกี่ยว
บ่ตอนปั้นมาถือเหรอ
มันปันแล้วข่อยลบมัน
อันนี้ต้นเข่าบ่เนี่ย
ไหน
ต้นนี้ใหญ่นะ
ข้าวพี่
ข้าว
อ๋อ
ข้าวปีที่แล้ว
โอ้
อ๋อนุนุตีวงตรงนี้พอดีเลยวงเลี้ยว
เขาบอกว่าข้าวก็ขอก็เลยไม่ออก
อืม
เอาเบาออกพร้อม
นั่นไม่ใช่ข้าวดอ ข้าวอายุสั้นเดี๋ยวออกอยู่เป็นข้าวปน
ดูวิธีดำ
skill คล่องมากแล้ว
กล้าใส่แขน
จับกอดถอดเสียบ
หึ
จับกอดถอดเสียบ
เดี๋ยวนะ
ผูกมัด ผูกมัดรัดตึง
จับ
จับกอดถอดเสือถอดเสียบ
กอด ถอดเสียบ
นั่นดิก็บ่เห็นบ่
จับกอด
จับแล้วก็มากอดแล้วก็ถอดแล้วก็เสียบ
ถอดแล้วก็เสียบ
โอ
แอชิดอีกอันหนึ่ง้นี่แอชิดยังล็อกมีล็อกพร้อมนี่
จับ
แอซิดอีหยังบ่แอซิด
เออมีอยู่ล็อกพร้อมนี่นั่นน่ะ
ฮะ นิ้วล็อกความบ่
จับกอดถอดเสียบ
อยู่ก้อยล็อกยังไงนั่นน่ะ
ล็อกไว้เลยบอกค่าไว้เลยบอกโอ้แจ๋วอยู่แล้วเนาะ
สไตล์ไปสไตล์มัน
อืม
พี่ใส่เคยอยู่บ่จับกอดถอดเสียบ
โบ
เฮ็ดชุมืออยู่เนาะ
แม่นบ่
ผูกมัดรัดตึง
บ่ถนัด
อืม
บ่ถนัดอีหลี
บ่แม่นบ่บ่แม่นบ่
เก็บคองอเขา
กด
อืม
โดดล่มนะ
มีแต่เก็บตัวงอเข่า
มาอีกห้องใหม่
เก็บตัวงอเข่านะครับเจ็ดพันแปดพันฟิต
พวกเราถืออยู่ละวะเนาะมันจังไม่พอเว้ย
ให้ถึง
แมน
เอายังมีแขนที่ต้องสำระอยู่
ไปเอาก้ามันฝาดก้ามา
มาทางนี้ก็ได้เด้อนี่
สองสามมัดกระยายมาเอาอย่างมาเลย
โอ้ย บอกผู้อื่นระวังนะบักจับเจ้าของเหยียบเอง
ตัดน้ำ
โอ้
นะพี่น้อง
อดิศรหาบมาแล้ว
โอ้อ๋ออ๋อนั่นคือวิธีหับหะไอหับก้า
ไม้หาบเลย
เคยเห็นบ่ บ่
ไม้ค้านไม้ค้าน
เขาเจ้าคือเอา เห็นเขาเจ้ายกมาทีละสองมัดสามมัดน่ะนะ FC เคยเห็นวิธีหาบก้าไหมครับผมเพิ่งจะเคยเห็นเขาใช้ไม้ไผ่เสียบ
โอ้ย ถามตาเจ้าก็ตื่นเต้นเนาะ
นี่
เราบ่เคยเห็น เราบ่เคยเห็น
เอาเอาไม้ไผ่เสียบแล้วก็ยกมาเป็นมัดเลย เนี่ยครับ มาทิ้งเจ็ดแปดมัดน่ะแปดมัดน่ะ เห็นไหมครับ เออนะเนี่ยเขาเอาไม้ไผ่เสียบแล้วก็ยกมา แล้วก็แบกมาเนี่ย
คือหาแง่ของกาเจ้า
โอ้ทีละสิบมัดน่ะ
อาชิตเจ้าถือล็อกแล้ว ถอยมาได้แล้ว
แอดอดิศรเป็นคนแบกมานะครับ เอาไม้ไผ่เสียบแล้วก็มาทีละสิบมัดเลยอะ มันจะได้เร็วพี่ ครับสวัสดีครับไม่เคยเห็นนะว่าเขาแบกอย่างนี้เออถึงว่าเขาทำหาไม้คานกันไม้ไผ่
โอ้เท่าแก่อดิศรนะครับลุยครับวันนี้
ครับโอ้นะครับ
เท่าแก่ได้เนี่ยเท่าแก่ได้เนี่ย
ในเมืองไม่ค่อยจะได้เห็น
วันเฒ่าแก่เฒ่าหาบ
เท่าแก่สกลนคร
เฒ่าหาบเฒ่าหาบ
เท่าหาบ่
เราบ่ได้แก่เราหาบเอา
โอ้ยแห้งบ่เนาะหมองนี้เนาะอุ้ยสองร้อยกว่าเองเจ๋วอะ ได้อยู่จ้ะไม่จริง
อาชิตพ่อไปเนี่ยเก่าวันที่